เมื่อพวกเขายังเป็นเด็กสองเด็กน้อยได้จูบกันโดยบังเอิญและพ่อแม่ของพวกเขาก็ตกลงมั่นหมายกันตั้งแต่นั้นเมื่อเด็กชายเติบโตขึ้นเขากลายเป็นซีอีโอที่ทรงอำนาจและมีมูลค่าหลายร้อยพันล้านและเริ่มมีความรู้สึกขุ่นเคืองต่อการมั่นหมายนี้ถึงขั้นบินไปต่างประเทศในวันแต่งงานเจ้าสาวไม่ได้หย่าร้างแต่หันมาทุ่มเทให้กับอาชีพการงานทำงานหนักจนกลายเป็นเจ้าของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์มีผู้ชายหลายคนเข้ามาเสนอตัวจากจีนไปจนถึงฝรั่งเศสแต่เธอก็ไม่เคยลืมเด็กชายคนนั้นวันหนึ่งระหว่างทางไปเซ็นสัญญาเธอได้พบกับซีอีโอที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศทั้งสองโตมาด้วยกันแต่ไม่เคยเจอกันอีกและไม่รู้จักกันเกียวเข้าใจผิดคิดว่าเธอกำลังใช้กลวิธีเข้าหาและพูดอย่างเย็นชาอย่าใช้กลอุบายแบบนี้อีกหญิงสาวแอบด่าผู้ชายว่าเจ้าชู้พวกเขาเจอกันอีกครั้งระหว่างเซ็นสัญญาเธอสะดุ้งเมื่อรู้ว่าเธอคือตำแหน่งประธานของกลุ่มมิ่งฮัวและรีบขอโทษแต่หญิงสาวไม่สนใจที่จะตอบกลับหลังจากเซ็นสัญญาซีอีโอได้รับโทรศัพท์จากแม่ของเขาให้กลับบ้านไปทานข้าวเย็นในขณะเดียวกันหญิงสาวก็ได้รู้ว่าคนที่เรียกว่าสามีของเธอที่เธอไม่เคยพบมาก่อนนั้นกลับมาถึงประเทศแล้วและครอบครัวของเธอก็โทรหาผู้ชายให้กลับบ้านซีอีโอหาข้ออ้างเกี่ยวกับการจราจรเพื่อหลีกเลี่ยงการกลับบ้านแม่ของเขามาที่บ้านเพื่อจับเขาไปด่าว่าไม่สามารถกลับบ้านมาหาฉันได้หรือแม้จะทำงานไม่เสร็จซีอีโอพูดตรงๆว่านี่ไม่ใช่ยุคของการแต่งงานตามที่พ่อแม่กำหนดแล้วแม่ของเขาก็รีบพูดอย่างวิตกกังวลว่าอย่างน้อยก็ดูรูปหน่อยเถอะซีอีโอขัดจังหวะพูดว่าแม่ถ้าท่านยังบังคับให้ทำแบบนี้อีกผมจะจองตั๋วเครื่องบินไปเลยนะครับวันนี้ยังมีประชุมการลงทุนอยู่ผมต้องไปเดี๋ยวนี้